นี่ ฮีโร่ สมเด็จพระราชินีจำได้บอกในหลวงว่า
นี่คือหนึ่งในประชาชนของพระองค์
เธอกล้าหาญมากเลยนะ
และนี่คือเหตุการณ์ในวันนั้น
นี่แหละพระราชินีบอกคนนี้จะเป็น
ทรงพระราชดำรัสมีกระแสรับสั่งถึงชายผู้นี้ว่า กล้ามาก เก่งมาก ขอบใจมาก นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณยิ่งล้น ภาพในเบื้องหน้าของน้องๆนักเรียนทุกคน ครูจะนำทุกคนทั้ง200ชีวิต เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เปรียบประดุจว่าทุกคนนั่งอยู่ชายขอบถนนราชดำเนิน ชื่นชมพระบารมี ชื่นชมพระพักตร์ของทั้งสองพระองค์ ผู้มีบุญญาธิการ และสิ่งสำคัญในปัจจุบันนี้ ล้นเกล้ารัชกาลที่10พระองค์ต้องการกำลังใจ กำลังใจจากพี่น้องประชาชน ที่รักพระองค์ ตราบชีวิตของพวกเรา ทุกอิริยาบถทุกท่วงท่า ทุกรอยยิ้ม นี่คือพระมหากษัตริย์ ที่นั่งครองอยู่ในดวงใจไทยทั้งชาติ